สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสูตรงวดต่องวดเลขเด็ดเต็งเลขมาเลยค่ะ สูตรค่ะก็จะเป็น สี่ สูตรค่ะ สูตรแรกจะเป็นหลักร้อยรางวัลที่สองบวกหลักพันรางวัลที่สองหลักสิบรางวัลที่หนึ่งบวกหลักพันรางวัลที่สามหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งบวกหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งและหลักหน่วยรางวัลที่สองบวกหลักสิบรางวัลที่สามค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดและเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนนี่ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคย เอาละค่ะเราก็ทำการจับคู่หน้าคุณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็นำผลรางวัลใหญ่สามรางวัลใหญ่ของงวดก่อนหน้ามาทำการจับคู่หน้าคุณคู่หลัง เพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น สามสิบหกคูณเก้าสิบ ค่ะ เท่ากับ สามสองสี่ศูนย์ สี่สิบแปดคูณสามสิบแปด ค่ะ เท่ากับ หนึ่งแปดสองสี่ และ ห้าสิบเจ็ดคูณสิบเก้า ค่ะ เท่ากับ หนึ่งศูนย์แปดสาม ค่ะ เลขเดี่ยวที่ได้นะคะ ก็จะได้เป็น สอง สี่ สาม แปด ศูนย์ และ หนึ่ง ค่ะ ตัวเลขจากสูตรค่ะ ก็จะได้เป็น แปดบวกหนึ่ง เท่ากับ เก้า สี่บวกหนึ่ง เท่ากับ ห้า ศูนย์บวกสอง เท่ากับ สอง และ สี่บวกแปด เท่ากับ สิบสอง ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขสองค่ะ เลขเด็ดนะคะที่จะได้ก็จะได้เป็น สามสองสี่ศูนย์ หนึ่งแปดสองสี่ หนึ่งศูนย์แปดสาม เก้าห้าสองสอง สองสี่สามแปด สามแปดศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์ห้าสอง และ หนึ่งแปดสี่ห้า ค่ะ ในสูตรนี้นะคะก็มีด้วยกันสองรางวัลใหญ่ๆเลยนะคะที่เข้านั่นคือ เก้าห้าสองสอง ค่ะ และ สี่ศูนย์ห้าสอง ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เข้านะคะก็มาจากตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณรู้ก่อนให้ก่อนออกให้เลขฟรีๆเลขเด็ดมาเลเต็งต่องวด ในงวดที่ สิบห้ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ทำการจับคู่หน้าคุณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็นเจ็ดคูณสี่สิบเก้านะคะเท่ากับสามสี่สามค่ะหลักพันไม่มีใส่เลขศูนย์ค่ะเก้าสิบห้าคูณยี่สิบสองเท่ากับสองศูนย์เก้าศูนย์ค่ะและสี่สิบคูณห้าสิบสองเท่ากับสองศูนย์แปดศูนย์ค่ะเลขเดี่ยวที่ได้นะคะก็จะได้เป็นเก้า ศูนย์ สาม แปด สี่และสองค่ะตัวเลขจากสูตรค่ะก็จะได้เป็นศูนย์บวกสองเท่ากับสอง สี่บวกสองเท่ากับหก สามบวกสามเท่ากับหกและศูนย์บวกแปดเท่ากับแปดค่ะเลขเด็ดคู่ชุดในงวดที่ สิบห้ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เราจะจับเลขคู่ชุดให้นะคะก็จะได้เป็น ศูนย์ สาม สี่ สาม สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม แปด สาม แปด สี่ สอง สอง หก หก แปด และ สาม สอง เก้า หก ค่ะตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดบอกทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเลขเด็ดเลขปังสูตรเน้นเข้าสูตรงวดต่องวดให้ทุกคนที่ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย